คุณนี้จิว่าอยู่กับผม Excalibur กับพี่คอนเอลซีนะ
คือกำขี้แล้วมันแบบ เหม็นอ่ะเหม็นติดมืออ่ะแบบ
เราจะมาถ่ายกัน
หนีอ่ะแต่ว่า
ชุลมุนของแชทสดกันนะ
คือมันแค่ลมถึงจะมีกลิ่นนิดก็ตาม
แต่ไม่เกี่ยวคลิปนะ คลิปไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วนิดเดียว เป็นเซนติเมตร
เจ้านาย คือผมรับบทเป็นหมาให้แซนนะ
ต่อ
แซนเจ้านายเจ้านาย
ความยาวจริง
ติดตาม29คนหนึ่งนะพี่อาเรนพูดอะไรเนี่ย
ตีลังกา ความ กดทีบ
ฮะ
โอ้ my god
ตีลังกา
เจ้านาย
ตีลังกาอีกฝั่ง
โอ้ยกูขำเจ้านาย
โอเคครับผม
มันเทปอะไรอย่างนี้
อุ้ย
ความยาวจริง
มาเร็ว
ความยาวจริง เป็นมิลลิเมตรเนาะ คือมัน 0.2 มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นมิลลิเมตรใช่ไหม
ใครอะ
ไม่รู้ ไม่เก่งคณิต
เอา กรัม
แซนตัวปลอมไม่เยอะจังวะ
กัมเบ
เป็น ต่อ ไม่เขียนต่อทำไมเขียนเป็น10ว่ากรัมแอด้วยอ่ะ
50กรัม
แล้วกูจะทำไมไม่ใส่หูฟังวะเนี่ย ใส่หูฟังดีกว่า เอาเหี้ยหูฟังหูอื้อ
ลืมเลยว่าจะเขียนว่าอะไร
เยอะอี
เป็น1ต่อ
รูปปกเรา ดูรูปปกเรา
มิลลิเมตรไม่ต้องเขียน
โอ
ไม่กล้าใส่เอฟเอแสงเอฟเฟกต์ผมอะ
้ยมันมีแซนแต่ว่ามันมีตัวอื่นปนไงพี่ใจเย็น
<laughs> กลัวมันเละ
ใครเป่าไหมแซนตัวเราคือเราแซนตัวจริงเย่
ยังไงก็ได้ครับผมมันเป็น fan art นะผม รับได้
แอนอาร์
เรากลัวเละอะ
เราใส่หูฟังดีกว่า
มิโนวาดมาเละๆก็รับครับ
ปึ๊บ อันนี้ไม่จริงนะผมแค่เขียนให้สนุกกันนะ แซนทุกคนใน YouTube ตัวปลอมหมดอะตัวจริงอยู่ในเกม <laughs> เจ้านายเกาพุงน้อยเราไอรอนแมนลูกเดิมอะ เราเองแซนเอเวอร์โฮปเรามาแล้ว เสียวิยาเล่นแบบโคตร โอ้ พี่อาเลนน่ากลัวมากพี่อาเลนน่ากลัวพี่เลยเหรอน้องหมาเกา เกาชูมีดเอ้ยใจเย็น ภาษาเกเทอร์อีกแล้วเหรอ ชูมีดพอ เขียนไปกี่ครั้งยังไม่อ่านเลยเนี่ย จะให้เกาพุงหน่อย กวด <laughs> โอ้ยแล้วมึงจะเขียนเพื่ออะไรเนี่ย เกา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  มาได้เปรียบ มาได้เปรียบ เอาแค่ไปเขียนไม่ได้แพะ เป็นไงบ้าง ชอบมากแกสเตอร์ปา ปัตเตอร์แทนน้องหมา ลาก่อนแซน จะมีแถม เกาอีก เกาอีก มาชอบ <laughs> น่า ลิควิดเกะเฮีย ใจเย็นค่ะ เกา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  เกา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  เกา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  มาได้เปรียบ โอ้ยแม่งคนอิจฉาเราเต็มเลยหนึ่ง เจ้านาย สอง ตึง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 อะไรผิดแล้วอะไรตึงตึงโป๊ะ เจ้านายไม่เจ้าชู้ เจ้านายไม่เจ้าชู้ <laughs> เสียงของตรูเนี่ย โฮปเรามาละ พอใจยัง เยอะมาก ไม่แซนเพื่อนค่ะ บาย ไอคนนี้มันติดคำหยาบอะ ไอคนนี้มันติดคำหยาบ บายบาย เนี่ยไอคนนี้แม่พูดแต่ คนนี้มันพูดแต่คำหยาบอะ เอ๋ยเป็นไรมากเปล่าใครทำไร What the fuck มันเป็นขอบคุณแล้วอย่าให้เราได้ยินจากปากหมานะ นะ หมาไม่พูดแล้ว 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 เสื่อม คนดีมาก มองเลยห้อง อันนี้ บางอย่างเราก็ดูไปแล้ว ห้อง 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 เอ้ยกำ ห้อง ไททัน60 เมตร ห้อง แฮกนี่มันคืออะไร ตายแป๊บ ห้องห้อง เฮ้ ห้องเฮ้เฮ้ ห้องห้องเฮ้เฮ้ ห้อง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 ตรูจะห้องอีกนานไหม อืม ห้อง ห้องห้องห้อง เขียนเริ่มงง ม้าจ้ะ หมาเห่า ห้องห้อง ห้องห้อง หมาจะเห่า โอ้ เมียวยาว ก็หมาไม่พูดแล้วไง จะพาไปดูอดีต <laughs> มันจะมีอันนึงนะ อยากกินไอติมอุ่นๆ ไปกว่านี้ อาจจะ หมายังพูดเล่น เซนได้ใจหรือจะไปหาหมอกินไอติมเกือบหัวควายโอ้ยแต่คน พี่โฮปต้องถูกใจเป่า ถูกเป่า ถูกเผาหรือเป่า จุดจุดจุด รู้สึกมี ไอ้พวกจี เจ้านะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนั้นไอ้นี่เปล่าวะห้องก่อนห้องดิ ก่อนนี้หมาชอบเกาอีกลาก่อนแซนจะมีแถง เกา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 นี่คือการเกาครั้งสุดท้ายเกาเกาเกาหนึ่ง หมาเรีย หมาได้เปรียบกว่าเจ้านายเกาเกาเกาสอง แล้วเจ้านายก็หายไป เจ้านาย โอ้ยเสียงพี่โฮปโคตรดังเลยอุ้ยดัง เจ้านายหาย โอเคคุณต้องจบเพียงแค่นี้นะเขียนแป๊บหนึ่ง โอเคคุณต้องจบ part เพียงแค่นี้ กับการติดชีวิต